สวัสดีครับเพื่อนๆมาแล้วครับ ไฟปิงปองไฟเชอรี่ก็ตามแต่ที่เขาจะเรียกกัน สำหรับไว้ประดับแคมป์ประดับเต็นท์เป็นไฟสัญญาอ่าสัญญาณสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่ตามแต่เดี๋ยวจะให้มาดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ของผมซื้อแบบ สี่สิบ หลอด ความยาวไม่แน่ใจ ไฟปิงปองแบบนี้จะมี สอง แบบก็คือว่า มีแบบที่เสียบ ยู เอส บี กับมีแบบที่เสียบมีลังถ่านมาให้ใส่ถ่าน ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น สอง เอ สอง ก้อน ส่วนตัวผมผมซื้อเป็นแบบ ยู เอส บี เนื่องจากว่า ผมมี power bank อยู่แล้วนะ ก็เลยใช้งานได้สะดวกครับ มันจะมี เวลาสั่งซื้อให้ดูดีๆ มันจะมีหลายความยาว มีจำนวนลูกปิงปอง ส่วนอันนี้ถ้าจำส่วนอันนี้น่าจะประมาณ สี่สิบ ความยาวไม่แน่ใจ แต่ว่าราคาแค่หลักร้อยเองนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะกดสั่ง ตรงนี้นะ มันจะมีรูปตะกร้าอยู่ ให้เข้าไปดูสินค้า ผมจะแอดไว้แล้วกัน เลือกสินค้าที่เป็นไฟเชอรี่ ไฟปิงปองตรงนี้ ราคาไม่แรง กดดูแล้วก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนเรียบร้อยก่อนสั่งนะครับ แล้วถึงจะกดสั่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เสียบแล้วไฟจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรครับ ไม่มีอะไรผมเลือกแบบที่ใช้กับ power bank ได้ ก็เสียบตัวสาย ยู เอส บี เข้าไปครับ ไปแล้วครับ ได้ความสว่างประมาณนี้ แสงก็ถือว่าโอเคครับ ตัววัสดุแสงลูกปิงลูกปิงปองหรือเชอรี่ตรงนี้ที่เขาว่ากันก็จะเป็นลักษณะสีขุ่น สีขุ่นๆนัวๆ แสงก็จะไม่แยงตาครับมาลองนอกสถานที่แล้วโอ้โห สวยใช้ได้เลยครับ สำหรับตัวที่เป็นไฟปิงปองเอาไว้ประดับแคมป์ประดับเต็นท์หรือว่าประดับบ้านก็ตามสะดวกนะครับ ในยามค่ำคืนราคาไม่แพงสนใจกดสั่งซื้อได้เลยครับในลิงก์ข้างล่างขอบคุณครับ